วันนี้นะครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการรักษาสิทธิ์นะครับ ในระบบของ skl belive นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของคุณ รหัส KTH000JA นะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบมาแล้วนะครับ ก็มาสู่หน้าแดชบอร์ดตรงนี้นะครับ ให้เรากดไปที่ 3 ขีดขวามือนะครับ กดไปที่ Management นะครับ Management กดเข้าไปที่ Finance นะครับ แล้วก็เลือก Top Up Order นะครับ เสร็จแล้วกดเคลียร์หน้าจอ 3 ขีด 1 ครั้งนะครับ เรามาเลื่อนดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะให้เราเลือกติ๊กนะครับ ว่าจะรักษาสิทธิ์กี่ pot นะครับ อันนี้เป็น L-arginine 1 กล่อง อันนี้รักษาได้ 5 pot เป็น พรีเมียมถั่งเช่า 1 ขวด รักษาได้1 pot นะครับ อันนี้จะเป็นคอดี้9ถั่งเช่า 2 ขวด รักษาได้ 3 pot เป็นกาแฟลดน้ำหนัก ไฮซองเต้นะครับ 1 กล่อง 3 pot อันนี้เราจะเลือกเป็นคอดี้9นะครับ ถั่งเช่าสีทอง 1 ขวด รักษา 1 pot ก็ติ๊กไปนะครับ ให้ขึ้นแบบนี้นะครับ ระบบก็จะมานะครับ ค่าสินค้า 270 บาทนะครับ เสร็จแล้วจะมีค่าส่ง 45 บาท อันนี้ให้เราโอนรวมไปเลยนะครับ เป็น 315 บาท เสร็จแล้วนะครับ กด select ลูกศรหัวทิ่มตรงนี้ เพื่ออะไรครับ เพื่อเลือก ว่าเราจะรักษาจุดไหนนะครับ อันนี้เรามี <coughs> ในระบบ 1 2 อันนี้สามารถรักษาได้ 2 สิทธิ์นะครับ แต่ว่าเราเลือกรักษาได้ 1 สิทธิ์ ก็ติ๊กไปนะครับตรงนี้ เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นโชว์ตรงนี้ เสร็จแล้วเลื่อนไปนะครับ ให้เลือกเป็น by cash นะครับ กด เสร็จแล้วให้เลือกไฟล์นะครับ เลือกไฟล์ที่เราโอนเงินนะครับ โอนเงินให้กับ บริษัทนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ รักษาสิทธิ์1หน่วย ตรงนี้ กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปเลย เรียบร้อยนะครับ เราก็เซตวันที่นะครับ วันนี้ 29 เวลานะครับ ก็ดูตามสลิป ดูตามสลิปเลยนะครับ เวลา มาดูกัน วันที่ 29 นะครับ8โมง9นาทีโอเค 0809 นะครับ ใส่เข้าไป 08.09 นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็บันทึกไว้นิดนึงนะครับ เป็น KTH JAA นะครับ 000JA รักษาสิทธิ์นะครับ เขียนไว้ กันลืมนะครับ รักษาสิทธิ์ รักษาสิทธิ์ โอเคเรียบร้อย จากนั้นให้เราช่องซูเปอร์ฮีโร่นะครับ กดเลือกมา1ตัว ไม่ว่าจะเป็นแบทแมนหรือว่ามิสเตอร์กันก็ได้นะครับ กดเข้าไปเลือกมา1ตัวนะครับ แบทแมน อันนี้ก็ได้นะครับมิสเตอร์กัน โอเค เอาให้เหมือน มิสเตอร์กัน SKL โอเคเรียบร้อย กดติ๊กตรงสี่เหลี่ยมช่องนี้นะครับ แล้วก็ใส่ OTP 941344 941344 นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้กด Confirm Order Confirm Order เข้าไป เรียบร้อยนะครับ ระบบก็จะขึ้นมาบอกว่า โหลดสลิปเรียบร้อยนะครับ โอเค รอตรวจสอบ ก็จะขึ้นมาด้านล่างนะครับ เห็นไหมฮะ รหัสนี้รักษาสิทธิ์นะครับ ด้วย 270 นะครับ 120 PV นะ รายละเอียด ระบบค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ตอนนี้ระบบของเรา สามารถเข้าไปตรวจสอบได้ จากนั้นก็กดล็อกเอาท์ออกไปเลยนะครับ เรียบร้อยครับ